ลุงพลเปิดเพลงนะไม่ได้ลิขสิทธิ์นะเพลงเจ้าน่ะ
เทมา
พล
น้ำดีกลี
เปิดเพลงเจ้าน่ะ
กินเป็นหมู่เฮาแน่มือนี่เพื่อสิลืมเอาได้ แต่ผัดเมายามใด ใจเฮาเฮ เหตุจังใดก็บ่ลืมเอาเลยใส่เหล้าเที่ยว เจ็บไหม ก็หวังว่ามือเดิมมือที่เอา นั้นลืมเขาได้ สิพาออกละ
คอยกระสิ
กู้ผมพังเสียโดบสูตรใหม่ล็อกเป้าตรงจุดด้วย Smart Target เทคโนโลยีชุบชีวิตโครงสร้างผมให้นุ่มเรียงเส้นสวย
อาจ้ะ
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอ โอ้ยน้องบอกเลยใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสยแม่ ระวังไว้แน่ผู้บ่าวจะหูสิดูบ่เจอ คอยก็นั่งริดดิกลีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เคลิ้มไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอย บ่เกี่ยวเด้
เกิดอะไรขึ้นเนาะนี่
อบ่ เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
เกิดอะไรขึ้นลุงจิม
บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกันเมาสิแม่นอนบ่ได้อยากมีเรื่อง
ฮะ
เด้อครับ one two three four แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเรา
ตอบหน่อย
ออกมาชีเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน
ตอบหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ตั้งใจว่าสิเมากันเด้อเราเพียวเพียวเกือบเถิกสายเดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องละอยากให้เจ้าเศร้าสา หายอย่าไปเห็นกับคนอื่น คอย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทนละกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้ One two three ไป แค่ออกมาทอดเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาชี้เป้าเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยลอยโตทางตั้งใจว่าสิ
อ้าวกำลังมวน
เพียงเกือบถึงใส่เดียวคอยละเสียวสลา จะไม่เป็นตาสังแท้นอน
ไม่โลแล้วเรามาเอง
เศร้าสาว
ก็ยอม ยอมผู้เดียว
มาทอดเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาชี้เป้าเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยลอยโตทางตั้งใจว่าสิ
ยอมผู้เดียว
เราเพียวเพียวเกือบถึงใส่เดียวคอยละเสียวส
เปิดเพลงกระเต้นไทยเท่านั้นแหละเนาะ
สังแท้นอนน้องละอยากให้เจ้าเศร้าสา
เปิดเพลงนี่นะ แล้ว
อย่าไปเห็นกับคนอื่น
เออพี่อ๋ออยู่ฝั่งโน้นก็เต้นกันใหญ่เลยนะคะ งงว่าเกิดอิหยังขึ้น
ใครยังไม่มีคู่ส่งเสียงดังๆหน่อยเว้ย สุขหลังใส่จะปากแต่นา หลัง ว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ มามาบอก สงสัยกันคือจังไก่ตีโลดได้บ่ ไปไปไป กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวก็บ่มีหมู่คนนี้ผู้สาวบ่ฮู้ว่าโสดคงบ่ มีสมาร์ทโฟนก็ใส่บ่พักผู้ใดบ่ได้ ว่าหาบ่แม่นขี้ลายว่ามาแล้วนายจังแม่นมันเหงา นับมือแข่งดูเฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่แห่งเล็กแห่งพ่อลูกคู่แห่งพ่อแห่งลูกว่าเก่า สั่งบ่รู้ตนน้องคนเทิงฟ้าเฮ็ดมาบ่เอาให้น้อ
ส่องส่องลำโพงเธออีก
นี่นะคะ มาดูดอกไม้นะคะโอ้โหออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ
ส่องลำโพงว่านี่
นี่ดอกไม้นะคะ
ปิดเสียงแล้วก็ส่องลำโพงเขาเขาเบิ่ง
โอ้โหนี่นะคะ อันนี้ยิ่งสวยมากเลยนะคะนี่
ทำอะไรกันมาเนาะไปนา
เขาเบิ่งปะบ่เนาะ
สวยจริงๆค่ะ
ดีกว่า
สวยจริง
เสียงเพลงเนาะเขาเบิ่งปะ
ไปหน้าดีกว่าไป ป้าดาป้าดาเข้าไปคอมเมนต์บอกเลยเลย
ๆค่ะ ค่ะ
เข้าไปอัน อ่านบอกว่าเสียงเพลงนะ
นี่นะคะโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ ดอกไม้กำลังออกดอกเลยนะคะหน้าบ้านลุงนะคะ
โอ้ยลุงเปิดเพลงม่วน
ลุงเปิดเพลงนะคะ ลุงเปิดเพลงนะคะ เพราะๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ปิดเสียงไว้นะคะ ดีที่ปิดเสียงไว้
เอาเอา ต่อเลยค่ะ ยังไม่จบค่ะต่อเลย พี่อ๋อต่อ
ก็อ๋อ
ร้องเพลงต่อ
นี่ไงต่อบินเต็มเลยนี่
เข้าได้แล้วครับ แม่บ้านอ๋อเข้ามาแล้วก็เห็นนะแม่บ้าน
โดนบ่นเหรอ ป้า
ไม่
เห็นคุณสุรศั
บ่นเหรอ
<laughs> ป้าบ่น
กดิ์ตลอดนะพวกแม่บ้าน
แทนที่จะห้ามจะกับเต้นใส่เลยป้าบอก
เนี่ย
เอา
ขอบคุณนะคะ
เครียดคลายเครียด
ก็ก็เพลงมันสนุกเนาะ
คลายเครียดนะคลายเครียดคลายเครียด
อืม
อยากฟังอยู่นะแต่ว่ามันก็
โอ้ยดูสิรองเท้า
จ้า
ยังว่าอะไรมันติดลิขสิทธิ์เราเลยไม่ค่อยกล้าเปิด
ก็ไม่ใส่อ่ะ สากเปล่ามาอีกต่างหากนะคะ
จ้า
สมัยก่อนเราสอน
เห็นข้อความแล
เย็บผ้าฉันก็เปิดเปิดเพลงให้ก็เย็บผ้าสอน
้ว
อืม
ไป
จะได้ไม่เครียดเนาะ
พอเวลาลงคลิปฉันก็ปิดเสียงนั่นแล้วใส่เสียงเพลงตัดแทน
มีมอมแมม
อ๋อ
นี่คนเราก็ต้องมีเสียงเพลงแบบเรา
ใช่
แน่นอนน้องรา
ไปไหนเดินไปไหนลุงพลเดินไปไหน
บางทีเราก็เครียดกับงานทั้งวี่ทั้งวันเนาะ
โอ้ยเครียดอยากฟังอยู่
บ่แม่นสิพาไปเฮ็ดงานแล้วบ่นี่ไปถือบันไดล่ะ
เออว่ะลำโพงบลูทูธเราอยู่ บ้านลุงหมดเลย
อาสิไปเฮ็ดงานแล้วบ่ลุง อ๋อเฮ็ดผ้าม่าน โอ้ยพี่อ๋อเต้นเมื่อกี้นี่ ม่วนแท้
เข้าได้แล้วครับคุณ
เนาะ
ค่ะ
แม่บ้าน <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
แต่ทำยังไงอ่ะแม่บ้านจะ
ไอ้คนป่วน